เอาละครับผมก็มาตามสัญญาทุกท่านนะครับผมมาแจกโค้ด Lazada นั่นเองนะครับผมสำหรับโปรโมชั่น 9 เดือน 9 นี้นะครับผมสิ่งที่ผมจะทำก็คือว่านะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคอมเมนต์นะครับผมทำให้คุณสามารถกดเข้าไปดู flash sale ต่างๆนะครับผมเวลาเที่ยงคืนอะไรพวกนี้นะครับผมไอโปรโมชั่นที่ผมให้ตัวนี้เนี่ยมันใช้ได้เฉพาะตอน flash sale เท่านั้นนะครับก็คือวันที่ 9 ทั้งวันเลยนะครับผมตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับผมเที่ยงคืนของวันที่ 9 ถึงเที่ยงคืนวันที่ 10 เลยนะครับผมทำให้คุณ Shopping ได้อย่างเต็มที่นะครับผมก็ได้ใครซื้อของผ่านลิงก์ผมไปนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะครับผมถือว่าทุกท่านเนี่ย support ผมนะครับผมคุณไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มนะครับคุณแค่ซื้อของผ่านลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์แค่นี้นะครับผมแค่นั้นก็เป็นการ support ผมแล้วนะครับผมซึ่งผมขอบคุณทุกท่านจริงๆเลยนะครับผมที่ support ผมตลอดมานะครับเวลาทุกท่านเห็นคลิปนี้จะเป็นวันที่ 8 นะครับผมก็คือว่าวันที่ 8 ทั้งวันนะครับผมมันยังไม่สามารถใช้โค้ดนี้ได้นะครับผมใช้ไปแล้วอาจจะไม่ลดอะไรประมาณนี้นะครับผมคุณต้องรอตอนเที่ยงคืนนะครับผมสมมติว่าคุณเห็นคลิปนี้ปุ๊บเนี่ยคุณดูเวลานะครับผมเที่ยงคืนที่กำลังจะถึงนี้นะครับก็คือวันที่ 9 เดือน 9 ปุ๊บเนี่ยคุณถึงจะสามารถใช้ได้นะครับผมไม่ว่าคุณจะใช้ตอน flash sale อยู่นะครับเที่ยงคืนถึงตี2 9โมงถึง 11โมงอะไรพวกนี้นะครับผมหรือว่าคุณจะใช้ในภายในวันที่9นั้นก็ได้หมดเลยนะครับผมคุณจะใช้ช่วงไหนของวันก็ได้นะครับผมมันเป็น on top ทุกอย่างนะครับผมอ่ะผมทิ้งโค้ดไว้ให้นะครับผมโค้ดทั้งหมดเนี่ยจะมี 2 อันนะครับผมอันแรกเนี่ยจะได้ 40 คนนะครับผมอันที่2เนี่ยจะได้ 40 คนเหมือนกันนะครับผมหมายความว่านะครับวันดีคืนดีเนี่ยคุณใช้แล้วแบบเอ้ยคุณใส่เข้าไปแล้วมันใช้ไม่ได้เนี่ยก็แสดงว่านะครับผมมีคนใช้โค้ดนั้นก่อนหน้าคุณไปแล้วเนี่ย40 คนพอดีอะไรประมาณนี้นะครับผมแนะนำว่าให้คุณไปใช้อีกโค้ดหนึ่งนะครับผมคือทั้ง2โค้ดนี้นะครับผมมันทำงานเหมือนกันนะครับผมมันจะสามารถทำให้คุณลดได้เหมือนกันนะครับผมมันได้ส่วนลดเท่ากันอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่ามันจำกัดจำนวนการใช้งานเฉยๆนะครับผมสมมติว่านะครับคุณจะไปซื้อเครื่องสำอางอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Laura Mercier นะครับผม L'Oreal นะครับผมหรือ MAC หรือพวกนี้นะครับผมหรือคุณจะสนใจเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับผมiPhone โนเกียอะไรแล้วแต่นะครับผมซัมซุงอะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับผมสมมติว่าคุณใช้ไปแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วมันไม่ลดนะครับแสดงว่าโค้ดอันนั้นเนี่ยมันถูกใช้หมดแล้วนะครับผมคุณต้องเปลี่ยนมาเป็นอีกโค้ดหนึ่งนะครับผมก็คือโค้ดอันล่างที่ผมทิ้งไว้ให้แบบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณใส่2โค้ดแล้วมันหมดก็แสดงว่ามีคนใช้ก่อนหน้าคุณนะครับทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้ว 80 คนนะครับผมซึ่งผมก็จะขอเตือนอย่างนี้นะครับว่า มันไม่ได้จำกัดคนที่ใช้นะครับผมแต่มันจำกัดครั้งที่ใช้นะครับผมหมายความว่า 1 คนนะครับสมมติคุณไปซื้ออันนึงมานะครับผมสมมติคุณไปซื้ออะไรบางอย่างมาเนี่ยบิลมัน1,500นะครับคุณใช้ครั้งหนึ่งได้นะครับผม พอคุณไปจะซื้ออีกนะครับคุณซื้อมาอีกทีนึงเนี่ย1,500เนี่ยคุณใช้อีกครั้งหนึ่งได้นะครับคุณจะใช้อันไหนก็ได้นะครับผมคุณจะใช้กี่ครั้งก็ได้นะครับคุณจะใช้แบบบิลหนึ่ง1,500ประมาณ 10 ครั้งเนี่ยคุณซื้อ 15,000ทั้งหมดใช่ไหมครับผมคุณซื้อ 1,500 1,500 1,500 1,500เนี่ยคุณใช้โค้ดลด150 บาท150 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 บาทนี้ก็ได้นะครับผมเป็น10 ครั้งก็ได้แล้วแต่คุณนะครับถ้าเกิดคุณใส่ทันนะครับผมอะไรประมาณนี้นะมันไม่จำกัดครั้งนะครับผมคนคนเดียวเนี่ยจะใช้ 40 ครั้งเลยก็ได้นะครับผมใครกดได้ก่อนใครกดเร็วกว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมก็แล้วแต่ความเร็วของทุกท่านไปนะครับผมแต่ว่าผมมาให้ทุกท่านได้แค่นี้นะครับซึ่งปกติแล้วที่ผมแนะนำนะครับก็คือว่าไอ้ช่วง flash sale หรืออะไรพวกนี้นะครับหลายๆคนใช้งานเยอะกันอยู่แล้วนะครับผมหลายๆคนซื้อของเยอะกันอยู่แล้วเนี่ยซื้อปุ๊บ1,500จ่ายเงินก่อนนะครับผมจ่ายเงินก่อนแล้วใส่โค้ดเข้าไปลด150นะครับผมแล้วก็ไปเลือกซื้อใหม่อะไรพวกนี้นะครับผมไอ้ process พวกนี้มันไม่ค่อยใช้เวลาเยอะเท่าไหร่หรอกนะครับผมซึ่งทุกๆยอดซื้อ 1,500 บาทนะครับคุณจะได้ลด 150 บาทนะครับซึ่งก็เป็น 10%เลยนะครับผมเห็นผลค่อนข้างชัดเจนนะครับผมคือไม่ต้องอะไรมากมายเลยนะครับคุณใช้ coin คุณใช้สิทธิ์อะไรของคุณไปเรียบร้อยแล้วคูปองนู่นนี่นั่นไปแล้วเนี่ยครับผมคุณสามารถใช้ลดได้อีกทีหนึ่งนะครับผมคือ 150 บาทแน่ๆนะครับผมลดไป150 บาทแน่ๆอะไรประมาณนี้ on top อีกทีหนึ่งนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากผมแล้วกันนะครับผมจากคนที่ subscriber ของผมนะครับผมแล้วก็คนที่อาจจะผ่านเข้ามาดูอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะได้ใช้งานโค้ดกันนะครับผมจะได้ประหยัดตังค์ทุกท่านไปนะครับ